ที่แบบได้มาทำอ่าเขาเรียกว่า เป็นแบบเพลงด้วยครับ ด้วยเพลงด้วยการแบบได้ร่วมงานกับน้องๆที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นศิลปินกลุ่ม อ่า บอยแบนด์นะครับ มันก็เลยแบบพี่อ่าอ่า
ได้เลยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้ยเอาไปโอเค อันนี้มี ในข่าวมีตัดไหมครับมีมีตัดตัดโอเคก็ดีใจครับดีใจที่แล้วก็น้องๆก็ทำงานกันอยู่ด้วยกันก็น่ารักน่ารักก็คือ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
จริงๆก็รุ่นราวคราวเดียวก็ไม่ไม่ได้ห่างกันมากก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนๆกันมากมากกว่าครับ แล้วก็พอพอได้ทำงานได้เชื่อได้เขาเรียกว่าได้จูนกันไม่ได้จูนกันเยอะ ก็ได้คุยกันนู่นนี่นั่นก็ง่ายๆครับน้องๆน่ารักมากๆ แล้วก็ก็ขอบอ่าก็ขอบคุณทาง เซเว่น Delivery เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับที่อ่าให้พวกเราให้ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในในแคมเปญนี้ครับ
อ่ะแล้วน้องๆ PROXIE ล่ะจ๊ะเป็นไงบ้างเอาเรื่องของพี่โจ
ครับบรรยากาศสนุกสนานมากครับ จริงๆ ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ พี่โจอี้อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรา PROXIE เองคลุกคลีกับพี่โจอี้ตั้งแต่สมัยที่เรากำลังปล่อยซิงเกิลที่สองแล้วครับ คือตอนนั้นเนี่ย
สมัยที่เรายังไม่เคยมาโคจรกัน
คือตอนนั้นที่พวกเรา PROXIE กำลังไลฟ์กันใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องเมานะคือผมเนี่ย คิดคำคาถาอวยพรยอดวิวเพลงไม่ออก ผมก็เลยแอบขโมยเพลงของพี่โจอี้เพลงนาหน้าทองเนี่ยมาดัดแปลงเนื้อนิดหน่อยบอกว่ามาขอเป่าคาถาให้ยอดวิวไหลหน่อย
อืม อืม
ซึ่งปรากฏว่าเพลงพี่โจอี้ได้ผลจริงๆครับทำให้เพลงคนไม่คนของเราแบบว่ามีคนเข้ามาฟังแล้วเข้ามาแบบมาดู เอ็ม วี พวกเรามากขึ้น ก็คือแบบอาจจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาก็ได้นะครับที่บังเอิญตอนนั้นผมเลือกเพลงพี่โจอี้มามาขับร้อง
อืมจริง
แบบว่าทำให้เพลงเราแบบเป็นที่รู้จักขึ้นมาแล้ว โอกาสณวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้พวกเรา
จริงครับ
PROXIE กับพี่โจอี้นะครับมีโปรเจกต์เซเว่นดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่โจอี้คือเป็นคนที่เก่งมากครับ
ใช่ครับ
โปรเจกต์พิเศษนี้มีแบบเขาเรียกนะแคมเปญอะไรน่าสนใจบ้าง
ว้าว
ก็มี
จริงๆมีอะไรครับพี่โจอี้
มีมีอะไรบ้างนะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีพิเศษพิเศษหลายอย่างมากครับยังไงก็ต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าไม่แน่ว่าเนี่ย Seven Delivery คนต่อไปอาจจะเป็นหนุ่มหล่อทั้งเจ็ดคนตรงหน้าคุณตรงนี้นะครับ
อ่า
ก็ไม่แน่อยากให้ลองติดตาม Seven Delivery ไว้ดีๆนะครับ
ครับผมแต่ว่าสิ่งที่สามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือมีเพลงนะครับผม Deliver Love แล้วก็
จริงครับ
เอ็ม วี ก็น่าจะปล่อยเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเข้าไปดู เอ็ม วี แล้วก็ทำ challenge กันเยอะๆครับเพราะว่าเพลงนี้คือจะเล่นดนตรีก็ได้นะครับ
จริงครับ
จะร้องเพลงก็ได้หรือว่าจะเต้นตามพวกเราก็ได้เพราะว่าถ้าเต้นเราตั้งใจดีไซน์มาให้ทุกคนสามารถเต้นได้แบบง่ายๆเป็นท่าบิดมอไซค์มาส่งความรักให้ทุกคนครับ
อืมจริงฮะ simple มาก ใช่ พี่โจยี่ก็เต้นได้แล้วใช่ไหมพี่
ไหนครับพี่
แป๊บเดียว
นี่ความรักกำลังจะไป
นี่ ปึ้งปึ้งปึ้งนี่ไม่
หา
ผมฝึกมาสามเดือนอ่ะ
ธรรมดา โอ้โหเกินไปพี่เกินไป
เอานานไปครับพี่ชาย
น้อง PROXIE คะวันนี้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับเซเว่น
ครับ
พูดถึงโอกาสดีๆแบบนี้หน่อยได้ไหมคะเชิญค่ะ
อ่ะ มีใครพูดไหมครับ
อืม
ครับก็ ได้ ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยครับที่ให้โอกาส
ใช่ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
PROXIE นะครับเพราะว่าพวกเรารู้สึกว่าพวกเราจะเต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วครับแล้วก็พอได้รับโอกาสดีๆแบบนี้มาเนี่ยพวกเรายังตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ได้รับโอกาสแบบนี้ก็ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็พวกเราแล้วก็พี่โจอี้จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุด
ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกเราเองก็ดีใจมากจริงครับผมเพราะว่า Seven Delivery เนี่ยก็เป็นแอปที่พวกเรา PROXIE เองก็ใช้อยู่แล้วเหมือนกันครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับก็ต้องขอบคุณทาง Seven Delivery มากๆครับที่ให้เกียรติพวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ครับแล้วก็พี่โจอี้ด้วยครับผมสนุกมากๆฮะ
ใช่ครับผม ก็ถือซะว่าพวกเรา PROXIE แล้วก็พี่โจอี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นแล้วกันนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาสั่งอาหารนะครับผม Delivery ส่งความรักแล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กันผ่าน เซเว่น Delivery นะครับ
นอกจากอาหารยังมีแบบของกินขนมมากมายเลย
สั่งได้ทุกอย่าง
ถูกต้อง
จริง
อยากได้อะไร
มีทุกอย่าง
หรือจะบางทีอาจจะเป็นแบบอุปกรณ์เครื่องใช้แบบใน
กดเข้าไปเลย
ใช่อย่างเนื้อเพลงอยากได้อะไรฉันก็จะหามาให้เธอนะครับ
ห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ ฉันก็จะ ที่สำคัญนะครับแป๊บเดียว อีกเพียงแป๊บเดียวนะครับความรักจะไปหาพวกคุณแล้วครับเอ
ใช่ครับทุกคน
เรียกว่าง่ายสะดวกสะดวกรวดเร็วด้วย
อ สะดวกรวดเร็วครับ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าเวลาช่วงทำงานหรือฝึกซ้อมอย่างนี้ทุกคนต้องกดแอปนี้ในการซื้อสินค้าแล้วไหมคะ
ใช่ครับบ่อย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับผม
มาก
มีอะไรชอบกดซื้อบ่อยๆอะไรคะเป็นประเภทไหนเครื่องดื่มขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เกลือแร่
จริงๆ เกลือแร่อ่า
ที่เราชอบเล่นกัน
เติมพลังสิ่งของเติมพลัง
เติมพลังกัน ขนมปงขนมปังอะไรอย่างงี้
ใช่ครับหรือว่าบางทีพวกเราแบบลืมแบบว่าเออแบบก่อนล้างหน้าหรือใดๆครับเราก็กดสั่งมาได้ครับใช่
ใช่บางทีพวกเรา
ใช่
PROXIE เหงื่อเยอะก็ต้องสั่งทิชชู่ครับผม
จริงครับ
หรือบางทีผมก็สั่งถ่านครับ
ฮะ
ไม่สั่งถ่านมาใส่พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยครับใช่บางทีถ่านหมดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นึกว่ามาใส่ให้วิกเตอร์รอเล่
โอ้
ไม่ get
ต้องถ่ายกี่ก้อน
ไม่หมายถึงแบบต้องใส่ถ่านแบบเตอร์จะได้มี energy ไงหมายถึงคิมเซลคิมเซล
อ๋อ
get อะไรกันเลย
สรุปใส่ถ่านกี่ก้อน
แกล้งน้องเนี่ย
เตอร์สั่งอันนี้ป่ะ
สามก่อนอะ
แพมเพิร์ด
ฮะแพมเพิร์ด
แพมเพิร์ด
ทำไมสั่งแพมเพิร์ส
แพมเพิร์ส
ทำไมสามแพมเพิร์ด
ไม่เขา
อยากย้อนถึงเพลงนิดนึงลูกการทำงาน
ครับผม
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยที่ทำงานกับพี่เขาเป็นยังไงบ้าง ม่วนเว้ย
คือตอนแรกก็บอกเลยว่าพวกเราเองทีมเองอ่ะทีมเองก็แอบเกรงครับเพราะว่าแบบพี่โจอี้คือเราก็ติดตามผลงานพี่โจอี้มานานครับแล้วก็พี่โจอี้คือแบบเก่งมากๆเป็นแบบศิลปินที่แบบร้องดีมากๆเก่งมากเพลงดีมากๆพวกเราก็เฮ้ยกลัวแบบพี่โจอี้เขาจะแบบทำงานกับเราได้ไหมหรือว่าแบบเฮ้ยเขาจะมาเล่นกับเราไหมอะไรครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่โจอี้คือแบบ
ใช่
friendly มากๆเลยแล้วก็แบบจูนกันติดก็คือนั่งคุยกันยาวเลยครับพี่
น่ารักมากเลย
ใช่ครับแต่ตอนแรกตอนแรกผมตกใจมากตอนฟัง
จริงครับน่ารักมากๆครับ
demo มีท่อนแรปที่เป็นแบบเหมือนมีดนตรีพิณแล้วมีแบบสำเนียงแบบว่า
อ่า
ภาษาอีสานนะ
แบบคล้ายๆภาษาอีสานหน่อยผมคิดในใจแล้วว่า
ใช่ใช่ครับ
ผมต้องแรปท่อนนี้หรือเปล่าเนี่ยแบบมันแอบยากมากๆแต่พอเขาบอกว่าอ๋อท่อนนี้ยกให้เป็น
อ๋อตอนนี้ไปยกให้วิกเตอร์
ให้วิกเตอร์เลย
เด้อ
เออไม่ใช่
สบายใจแล้ววิกเตอร์บอก
ยกให้พี่โจอี้เลยแล้วก็รู้สึกสบายใจครับ
วิกเตอร์บอกสบายใจแล้ว
วิกเตอร์บอกสบายแล้ว
ว่าท่อนนี้แบบ ผมรู้สึกว่ามันมีการผสมผสานกันเนาะครับระหว่างความแบบเป็นวัยรุ่นซนๆความเป็นแบบป๊อปป๊อปสไตล์
ใช่ใช่ครับ
PROXIE แล้วก็มีความแบบกลิ่นอายความแบบบ้านๆแบบความเป็นแบบไทยๆพื้นบ้านพอมันมารวมกันผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูกลมกล่อมแล้วก็แบบไปแบบเป็นในทางเดียวกันมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
บ้านๆ อืม ครับ
แล้วพี่โจอี้อะคะพอได้ทำงานกับน้องๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้แบบน่ารักมากแล้วแบบเหมือนแบบเหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนแบบเราเราได้เจอแบบแก๊งเพื่อนอะไรเนี่ยผมคือส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้เจอแบบผู้คนเท่าไหร่ครับอยู่บ้านอะไรแบบนี้แล้วก็มาเจอกับเอ่อ แบบไม่ค่อยมีเพื่อนที่แบบกทมอะไรเนี่ยเราไปทำงานเจอแบบวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็รู้สึกคลึกครื้นแล้วก็ได้พูดคุยนู่นนี่นั่นบางทีก็ได้เห็นกีตาร์ก็มาร้องเพลงกันอะไรแบบนี้มัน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 ไม่เหมือนแบบทำงานแล้วมันเหมือนได้มาจอยกันแล้วก็มันสนุกครับ
ได้เต้นไปกับน้องไหม
ผมนะครับ ตื่นเต้นเหรอครับ
ไม่เต้นเต้นเต้น
โอ้แรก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 ๆเต้นเยอะกว่านี้ครับผมบอกว่าพี่
แม่จะยืน
แรกแรกๆแบบผมบอกเอ้ยพี่ผมขอแบบนิดเดียวได้ไหมเพราะผมเต้นเต้นแบบผมเต้นแบบเป็นท่าไม่เป็นเต้นแบบมีมีเขาเรียกมี step ไม่เป็นถ้าถ้าแบบขออีกนิดนิดเดียวก็นิดหน่อยได้ไหมครับอะไรเนี่ยพี่คุณครูคุณครูโบเลยปรับให้ก็เลยแบบ
ยังไงยังไง
แป๊บเดีย
ยังไงยังไงอ่ะ
เดียว
วความรักกำลังจะไปหา
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อตอนเช้าตอนเช็คพี่โจอี้ก็เต้นนะเขาเต้นแบบ
นี่
เขามี step อยู่นะผมเห็นพี่เต้นอยู่นะพี่เมื่อเช้า
เออเขามีลีลา
เริ่มติดใจไหม
ผมตอนนั้น ครับ
เริ่มติดใจไหมคะพอได้โยกโยกกับน้อง
ติด คือทีแรกผมผมไปเขาเรียกว่าไปเขาเรียกว่าไปเอ่อไปไปเขาเรียกนะ ก่อนที่จะเข้าค่ายเพลงเขาเรียกไปไปออดิชั่น
อ๋อ
คือทีแรกจะไปออดิชั่นก็
ออดิชั่นเลย
ก็จะเป็นแบบ แบบบอยแบนด์อะไรแบบนี้แหละครับแต่ว่าคือด้วยความที่ อ่า ขึ้นรถเมล์ไม่ทัน
เอา
ครับ เริ่มไปเรื่อยแล้วเริ่มไปเรื่อยแล้ว
อ๋อมันเป็นงี้นี่เองคือถ้าวันนั้นคือรถเมทันวันนี้ที่อาจจะเป็น PROXIE
ใช่
อาจจะไปถึงใช่ใช่
อืมเป็นเอยโยโจอี้ครับ
ก็เลยผมใช่ครับ
สุดท้ายเราจะฟังเพลงนี้ได้ที่ไหน
ผมก็สามารถรับฟังได้ streaming all platform นะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า Deliver Love ครับผมรวมถึง
Deliver Love
เอ็ม วี นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆครับผมเพราะว่ามันเป็น เอ็ม วี ที่น่ารักมากๆแล้วก็มี story ที่น่ารักคือเราส่งความรักไปถึงทุกๆคนแน่นอนครับผมฝาก
จริงครับ
ใช่ครับ
ด้วยนะครับ
ก็ฝา ก
Deliver Love
ฝากทำ challenge เพลงพวกเรา Deliver Love ด้วยนะครับ
ใช่ครับ บิดมอไซค์ครับ
เป็นพอใจ
ครับพี่ของ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่พี่นะครับของพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ